สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาตอบคำถามกันนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆถามเข้ามาว่าหม้อหุงข้าวนะครับเวลาจะขายต้องทำอย่างไรและเวลาขายไปขายกับเหล็กหนาหรือเหล็กบางนะครับผม สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามในเรื่องของหม้อหุงข้าวนะครับว่าหม้อหุงข้าวเนี่ยเวลาขายนะครับจะต้องทำอย่างไรและเวลาขายขายกับเหล็กหนาหรือเหล็กบางนะครับคำตอบสำหรับหม้อหุงข้าวนะครับอย่างแรกเลยนะครับหม้อหุงข้าวแบบนี้ตัวหม้อในของเขานะครับผมจะเป็นอลูมิเนียมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแยกหม้อในออกมาก่อนเพราะว่าราคาอลูมิเนียมแพงกว่าเศษเหล็กหลายเท่านะครับผมต่อมานะครับจากคำถามที่ถามมาว่าหม้อหุงข้าวแบบนี้ขายรวมกับเหล็กหนาได้ไหมหรือขายรวมกับเหล็กบางนะครับคำตอบก็คือถ้าเป็นหม้อหุงข้าวแบบนี้หรือจะเป็นการต้มน้ำร้อนหรือจะเป็นไมโครเวฟนะครับพวกนี้สามารถขายเป็นเหล็กบางได้เลยนะครับผมจะอยู่ในประเภทเหล็กบางนะครับสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับพวกบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับราคารับซื้อขยะรีไซเคิลมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยเพื่อนๆพี่ๆอย่าลืมสอบถามราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอนะครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ